สวัสดีครับ หมีซีด Cooking Show มาแล้วครับ ใครมีทูน่าอยู่มาลองทำเมนูนี้กันเลย วันนี้นะครับผมขอนำเสนอเมนูทูน่าผัดน้ำพริกเผาสูตรบ้านผมนะครับ ผัดราดข้าวกินกับไข่ดาวอร่อยมากๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการดาวไข่ไก่ก่อนนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆชอบไข่เจียวก็สามารถทำเป็นไข่เจียวได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะทำเป็นไข่ดาวนะครับ อยากกินไข่ดาวลาวานะครับ ขอบกรอบๆนิดนึงนะครับ นี่อันนี้ผมก็ทำการดาวไข่อยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็พักไข่ดาวไว้ก่อนนะ จากนั้นนะครับเติมน้ำลงไปในกระทะเล็กน้อยแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับ และใส่ทูน่ากระป๋องนะครับลงไป ทูน่านี้ผมใช้เป็นทูน่าในน้ำมันรำข้าวนะครับ นี่เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าละลายตัวน้ำพริกเผานะครับ กับทูน่าผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ดูจากสีสันแล้วหน้าตาน่ากินนะครับเนี่ยกลิ่นเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีทูน่าอยู่ที่บ้านเนี่ยลองทำดูได้เลย ผมจะทำการปรุงรสเพิ่มไปนิดนึงนะครับ ด้วยซอสปรุงรสและใส่หอมหัวใหญ่ซอยลงไปนะครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดจนให้หัวหอมเนี่ยนิ่มตัวลงนะครับ นี่ดูหน้าตาสิครับเพื่อนๆ และขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบกระเพราลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าใบกระเพรากับส่วนผสมต่างๆเนี่ยให้เข้ากัน ผัดสักครู่เดียวนะครับ ประมาณ 30 วินาทีเราก็ทำการปิดเตาได้เลยนะครับ โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ จะบอกว่าเมนูนี้คนข้างบ้านได้กลิ่นแล้วอยากกินเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ เตรียมข้าวสวยนะครับ จัดจานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการตักราดไปบนข้าวแบบนี้เลยนะครับ และนี่แหละครับก็จะเป็นเมนูทูน่าผัดน้ำพริกเผาราดข้าวสไตล์บ้านผมนะครับ ที่มานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีทูน่ากระป๋องอยู่นะครับ ลองทำตามได้เลยนะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปของผมด้วยนะครับ หรือว่าใครมีเมนูทูน่าเด็ดๆเนี่ยมานำเสนอก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed Cooking Show เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมพร้อมกินได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปกินเมนูนี้ก่อนแล้ว เพราะว่ากลิ่นมันยั่วมากๆเลยครับ